ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่อง Mr.Green อ่า Mr.Green คืออะไรครับ ตัวนี้เป็น Mr.Green นะครับ เป็นของปากกา เอ้ย ไม่ใช่ปากกา เอ้ย วันนี้เราพูดถึงกรรไกรชุดกรรไกร ชุดกรรไกรเครื่องมือ ตัดเล็บนะครับอ่าเฮ้ย Mr.Green ไม่เคยได้ยินเฮ้ยมันเป็นแบรนด์อะไร อ่ะ ผมเฉลยให้ฟังนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็น Mr.Green นะครับ เป็นแบรนด์ของ China นะครับ แต่ว่าดีไซน์ที่เยอรมนีผลิตที่ China นะครับ ส่งออกยุโรปเป็นหลักนะครับ นี่ Mr.Green อุปกรณ์มาพร้อมชุดเซตแบบนี้นะ เป็นอะไรมั่งอ่ะ เรามาให้ดูว่าชุดเซตก็คือแบบเนี้ย มีการตัดเล็บ ดูสิ มีกรรไกรกรรไกรตัดเล็บกรรไกรแซะเล็บกรรไกรแคะเล็บขบ ทุกอย่างจนถึงกระทั่งตะไบ เออ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาให้มานะในชุดเซตเนี่ย ประกอบด้วยกรรไกรอะไรประกอบด้วยอะไรบ้าง กรรไกรตัดเล็บธรรมดาเห็นไหมครับ อันนี้กรรไกรตัดเล็บขบ อ่า อันนี้ตัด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  เอ่อ ผมเรียกว่าตัดอะไร ตัดขอบเล็บอะ ตัดตัดริมเล็บแบบเนี้ย เอาไว้ตัดริมเล็บแบบเนี้ย เออนะ ริมเล็บ กรรไกรเห็นไหม พวกนี้เป็นสแตนเลสสตีลหมดเลยนะครับ อ่ากรรไกรเล็กกรรไกรใหญ่ ที่แงะ นี่ไหมมีที่แงะด้วย ผมเรียกว่าที่แงะนะฮะ ไอ้พวกนี้ตระกูลที่แงะ ที่แงะนะครับ แล้วก็ที่เซาะ เออ ที่ที่เซาะ มีที่แคะหูด้วย เฮ้ย เฮ้ย เขาให้มาด้วย แล้วนี่มีตะไบต่างหาก โอ้โห ชุดเซ็ตนี้ราคาพันกว่าบาทเอง Made in China ครับ ดีไซน์ เยอรมนีนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์ที่ทำส่งยุโรปโดยเฉพาะนะครับ ผมก็ซื้อมาให้มาลองทดสอบดูนะครับ นี่มี คิว คิว นะ ลอง contact ดู ลองไปดูในเว็บไซต์ดูก็ได้นะครับ มิสเตอร์ กรีน ดอท ซี เอ็น นะครับ เออ นี่ Product คุณภาพนี่ยุโรปนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่า ไม่ธรรมดาของรุ่นนี้ มาพร้อมซอง เฮ้ย ตัวนี้เป็นหนังแค่จับก็รู้ว่าหนังอย่างดีแล้ว Mr.Green เห็นไหมครับ ตัวนี้นะเราสามารถสกรีนเลเซอร์หรือสกรีนโลโก้ลูกค้าได้เลยนะเนี่ย เออ ชุดนี้นะ สกรีนแบบเป็นของแจกได้เลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย พื้นที่เหลือๆเลย แล้วก็สกรีนได้ด้วย ผมจับรูปผมรู้ละสกรีน เพราะเราอยู่งานนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะ เราก็รู้หมด นี่ โอ้โห ดูดี มีการชื้นด้วยเห็นไหม โอ้โห น่ารักเนาะ ร้านนี้ มี ชุดเล็บ เขาเรียกว่าที่กันแล้วชุดเช็ด อ่า เฮ้ย มีที่ซาวด้วย เอาไว้ปัดปัดปัด เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ เอ้ย นี่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มทีอย่างนั้น มันกลายแต่เล็บ เออ เป็นยังไงมั่ง โห หนักว่ะ เฮ้ย ดูดีมากเลยอะ Mr.Green อันนี้ดูดีมากจริงๆนะ ไม่พูดเล่นนะ ผมจับมาเยอะแล้ว Mr.Green สแตนเลสสตีลหมดแล้ว ตรงนี้ อุ้ย ตะไบ ตะไบ อุ้ย ใช้ได้เลยนะ ดูมือไปเรียบร้อยเลย โดนทีหนึ่ง นี่ คือตะไบดีมาก อ่ะ แล้วก็จับถนัดมือนะ นี่เป็นไซส์เล็กนะ ผมเรียกว่าไซส์ small ดีกว่า เพราะเราใช้งานผมจะรู้ว่าไซส์ small เออ จับถนัดนะ มีที่เขาเรียกที่ดันนะ เออเว้ย ออกแบบดีไซน์ดีว่ะ เฮ้ย จับถนัดจริงนะ แล้วมีที่ ที่ ที่ใส่เขาเรียกว่าอะไร ใส่ เอ่อ ใส่เล็บอะ ที่ใส่เล็บเขาเรียกว่า คล้ายๆกล่องอะเวลาตัดเล็บปุ๊บมันจะขอบเล็บมันจะวิ่งลงเข้าไปข้างใน แล้วถอดได้ปะเอ้ยมันเหมือนจะถอดได้นะ แต่ถอดไม่เป็นว่ะ เออ นี่ถอดได้ด้วย นี่ เฮ้ย ถอดได้จริง นี่โหมีลื่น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 เลื่อนเข้ามา เออ เห็นไหมอ๋อ เลื่อนเข้ามาให้มันชุดเซตให้มันเก็บ แล้วก็ อ๋อ แกเก็บได้มากขึ้นเห็นไหมเวลาตัดมันเก็บได้มากขึ้น ไม่กระเด็นด้วย เออ เฮ้ยเขาดีไซน์น่ารักดีเนาะ เนาะ แล้วก็ถอยหลังได้ด้วย นี่มีถอยหลังได้ด้วย ถอยหลังเพื่อจะเทเล็บอ่า ถือว่าโอเคนะ ดีไซน์ น้ำหนักก็ดีนะ น้ำหนักเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูเป็นหน่วยเป็นกรัมดีกว่า เฮ้ย ถือว่าใช้ได้เลยน้ำหนัก ไม่ขี้เหร่เลยนะ ดูดี ดูดี สี่สิบสองกรัม ถือว่าหนักนะ อ่ะ ดูล่องต่อไปคืออะไร นี่คือ อุ้ย ที่แซเล็บขบปากกาเหี่ยว อุ้ยอันนี้ราคาก็อันเดียวก็แพงนะ เขาไว้อะไร ไว้ตัดเล็บขบแบบเนี้ย เล็บขบไปไหนเนี่ย จึ๊บ แบบเนี้ย จึ๊กทีเดียวแล้ว โอ้โห อยู่สนิทเลยอ่ะ คมมาก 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 ผมเรียกว่ากรรไกรเหยี่ยว eagle eagle เรียกว่า eagle ดีกว่า เพราะว่าตัดนะ แล้วก็นี่ นี่คืออะไร นี่ นี่คือแซะเหมือนกันนะ แซะเล็บ แซะเล็บขบได้เหมือนกัน นี่แบบทำไงวะ เออ นี่ต้องแบบนี้ เอ้ย นี่ได้เหมือนกันนะ แต่เป็นฉบับเล็กๆเห็นไหม ฉบับเล็กๆเนาะ แล้วก็มีที่ตะกอกเก็บด้วย เออ นี่ มีที่สไลด์เก็บสไลด์ เฮ้ย ใช้ได้เว้ย ดีไซน์เยอรมนี made in China ถือว่าใช้ได้ น้ำหนักดีนะ พอๆกัน ผมไม่ชั่งแล้วกัน ถือว่าน้ำหนักดีแล้วกัน ล้วนว่าสแตนเลสหมด กรรไกร เฮ้ย เอามาทำอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย คม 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 อุ้ย บาด บาด คม คม คมจริง อุ้ย จับ คมจริง ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรครับ แต่รู้ว่าคมมาก ตัวนี้ไม่เคยใช้นะครับ ตัดขนจมูกได้เปล่า อันนี้ไม่รู้จริง ไม่กล้าพูด แต่ว่าคมมาก ไม่เคยใช้ตัวนี้ เขาให้มาด้วยก็ดีใจ เออ นะ ถือว่าใช้ได้ เขาให้มาถือว่าใช้ได้ละ นี่คืออะไร แหนบ แหนบ ถอนขน ถอนขน เฮ้ย อุ๊ย คมอ่ะ คม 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 อุ้ย ตัวนี้คมมากเลยอ่ะ นี่ดึง ดึงหลุดเลยเนี่ย อุ้ย คม คมจริง เออ ดีไซน์ดีนะเนี่ย จับถนัดง่ายมือ สแตนเลสหมดเลย นี่ อุ้ย คมมากเลยอ่ะ ใช้ได้ ใช้ได้เลยวะ แบรนด์นี้ดี นี่อะไร ที่แคะหู เฮ้ย เขาให้ที่แคะหูมาด้วยอ่ะ นี่ที่แคะหู นี่แคะจริงนะเนี่ย สแตนเลสหมดเลยเนี่ย นี่ที่เขาเรียกว่าเข้าไปในหูเสร็จแล้วมา เฮ้ย เฮ้ย ของดีเว้ย ไหนได้ดูอันนี้คืออะไร ตะไบ ตะไบ ทำเสร็จต้องตะไบเล็บขบ ใช่ป่ะ โอ้ย จับนี่สากมือเลยอะ ตะไบ ตะไบ เออ ทำไมเขาเป็นแท่งเหล็กเนาะ เอ้ย เป็นแท่งคริสตัลเนาะ เป็นแท่งคริสตัลอันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ปกติแต่แต่ใช้ได้นะจับเนี่ยหนีบมือเลยเนี่ย รูดทีนี้มือสากเลยไหมครับ นี่แค่เบาๆนะ จะมีแบบหยาบละเอียดนะสองด้านนี้จะไม่เหมือนกันแบ่งที่ซีกซ้ายกับซีกขวาเห็นไหม ความหยาบไม่เท่ากันนะ เนี่ยดูเดี๋ยวมือผมเนี่ยเป็นร่องแล้วครับเป็นหนังเลยติดไปเรียบร้อยแล้ว ถือว่าใช้ได้ถือว่าเป็นของดีในราคาประหยัดเนาะเออ Mr.Green Germany Design นะครับ Made in China ส่งออกยุโรปนะครับ ตัวนี้แพ็กเกจมาดีสวยงามนะครับ ก็สมเหตุสมผลนะ ลองหาสั่งในชุดออนไลน์สั่ง Made in China ครับ สั่งตรงจาก China เลยนะ แล้วก็มาพร้อมแพ็กเกจเนี่ยเฮ้ยมีกระเป๋าเก็บไหมเหมาะสำหรับเดินทางเอาไว้ในกระเป๋าได้นะ แต่เวลาขึ้นเครื่องนะครับ ขอแนะนำว่าคุณต้อง ถือขึ้นเครื่องนะครับ อย่าโหลดนะครับ มีงานเข้าแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นพกพาเป็น Travel Set นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ